สวัสดีครับผมฮะ อยู่กับช่อง Evo TH นะครับผม วันนี้อยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผม ผมจะมาเล่นเป็นตัวลอนะครับ
Me everywhere I go. It's like a mask that I don't want to.
ผม เดี๋ยวแป๊บนึง อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับผมฮะ เป็นเสียงพัดลมนะฮะ ก็ขออภัยกันด้วย ตอนนี้เลเวล 60 แล้วนะครับผม นี่ ทราฟันกาลอแลนด์ออฟวานุนะครับ เป็นลอตอนที่อยู่วานุนะครับ เดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่า อ๋อ เป็น Legend Battle League Battle ไป เราจะตัดไปนะครับผม เอาละครับ มาอยู่ในด่าน Dressrosa State นะครับ เป็นด่านสนามประลองครับผม ที่ Dressrosa คลิปหน้าผมว่าจะเอาซาโบมาเล่นนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามนะครับผม ถ้าใครอยากดูนะ ช้าหน่อย นี่ เฮ้ย พลังเท่าไหร่วะเมื่อกี้ อันนี้ 41,000 ของพวกเขานะครับ ฝั่งเราลืมดูครับเมื่อกี้ มา ปึ๊บ ไป รูม จากนั้นก็ แกมมาไนท์ ฉับเอาไม่โดน คือ ฟัน ฟัน ฟันนะครับผม ลูฟี่เหรอ ลูฟี่เขามาเหอะ อ้อย โดนหมัดปืนกล อะไร เรดี้ เรลี่เหรอ มาดิ มาดิ ลูฟี่ มาดิ มาดิ เอ้ย มาดิ มาดิ เอ้ย จะตายอยู่แล้ว โอ้โห ตายครับ มา เราจะรอนะครับผม อย่าไปทำตามนะ เดี๋ยวโดนทีมด่า ถึงจะคอมเมนต์ไม่ได้ก็เถอะนะ ไปครับ เออ แกมมาไน กินเนื้อก่อน รูม โอเค ตาย นี่ นี่ นี่ออกไป แล้วจะดึงออกไปทำไมวะน่ะ นี่ ตายเหี่ยว มีฮอกอ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อุ้ย ไม่โดนว่ะ เอ้ย เอ้ย ไม่โดน โอ้ย หนีดีกว่า อ๋อ ผมลืมบอกนะครับ อันนี้เป็นรหัสสำรองนะครับ รหัสหลักเดี๋ยวผมค่อยเล่นหลังซาโบนะฮะ นี่ ซาโบตอนนี้53ปึ๊บ มา มาดิ โอ้ย ตาย เก็บมาในไม่ทัน รูม เอา ปึ๊บ เดลี่ เอื้อ ตาย เว้ย จะหมดเวลาแล้ว แพ้ครับ ไม่ทันนะ finish นี่ สมยิงไปเลย เว้ย แพ้ เดี๋ยวผมจะตัดไปตาต่อไปนะฮะ มา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาเป็น รอดิ นี่ไง ทราฟันก้ารอ ไป เดี๋ยวก่อน อ่ะ ไป เดสโรซาสเตทนะครับผม อุ้ย ทางฝั่งเรามีหนวด เป็นหนวดขาวนะครับผม โหลดดิ้ง 48,000 ครับผม 49,000 โอ้โห ไคโดครับ มา ไปครับ เฮ้ยเฮ้ย เกมมาไหนเอือ ยิงครับ อือหือ ตาย มา เกิดมาแล้ว ว่าไงหนวดขาว เออ ให้หนวดขาวจัดการนะ แกมมาไนท์วีไม่โดนครับ วุดตลอด อือ นี่ นี่ โจรภูเขาเหรอ ตายไปดิ นี่ นี่ นี่แน่ บูม ป๊อป ปับ ป้าบ ข้อให้ KO ไคโดครับ ไคโด เฮ้ย ไม่ทันว่ะ เฮ้ย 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 โยซาคุว่ะ ใช่โยซาคุไหมวะ น่าจะใช่แหละ ไอ้เหี้ย ป่านักสู้ โยซาคุ ตายไป ป๊อป เอ้า อาวิด้ายังไม่ตายวะ อือ ไม่โดนอีกแล้ว ใครดูจะตายวะ เดี๋ยวเอาเรลลี่ดีกว่า นี่ เอ้า โจรภูเขามาได้ไงวะเนี่ย นี่ รูม เออ สโลไป นี่แน่ เอื้อ เอื้อ อ้าว อ้าว เอ้ย แจ้งเตือนทำไมเนี่ย นี่เนี่ย อะไร นามิ นามิ ตายครับ รอ 9 8 7 6เฮ้ย จะแพ้อีกแล้วเหรอ โอ้ย ไม่ทันว่ะ แพ้ไป ไปครับ ต่อเนื่องเลยครับ ขาคุ แรงบีลุก มาแล้ว ช้าจังวะ 57,000เฮ้ย ไอตัวไดโนเสาร์นี่โหดมากนะ 58,000 ผมเล่นมาแล้วนะ skill แรงแรง2 skill เลย คือแม่งดี ดีเกิน แต่รหัสผมบินไปแล้วนะครับผม ผมไม่ลืมผูกครับ เสียดายมาก ผมได้ทั้งไอ้กัปตันคิดกับไอ้ตัวไดโนเสาร์แล้วครับ แต่รหัสดันบินซะงั้นครับ รูป แกมมาไนท์ ไม่โดน เอื้อ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาอย่างนี้ เฮ้ย หรือว่าผมจะเล่นลูฟี่สแน็คแมนดีวะ เอาอันไหนดีวะ ซาโบกับสแน็คแมน เอา เอ้ย กดผิด โอ้โห กัปตันคิดซะงั้น นี่ทุบ ยิงไป นี่ดูดแล้วก็ปัดครับ ฆ่าดิฆ่าดิเออ ฆ่าดิจะเล่นรอ เอา ไปตีคนอื่นทำไมอะ ฆ่าดิ บอกให้ฆ่าบอกให้ฆ่า ไม่ใช่ให้ กูฆ่า เออฆ่ามาดิ เออนั่นแหละ ไม่เสียดายตัวนี้จะตายแล้วไป เวล80นะครับโหมดนี้ แกมาไหนไม่โดนอีกแล้วโอ้โห ไม่ต้องโดนแล้วมั้งชาตินี้ รูม เข้ามาดิเกียร์สี่เข้ามาดิ ไม่เข้าอ่ะ นี่เหรอ นี่โอ้ย ไปยึดก่อนโอ้โหไม่ทันนะครับ อะไรวะ ไม่ได้นะ วันนี้ต้องชนะครับ สักตาหนึ่งแหละเราชนะ เออ ตัดพลาดไปครับ อีกแล้วครับเดสโรซาสตรีทครับ คราวนี้เรามีซาโบ อะไรวะเขาเรียก ซาโบไฟอ่ะ เป็นตอนที่กินผลเมระเมระเข้าไปแล้วนะครับ นี่ไง อยากได้ซาโบนี้มาก แต่ดันไปได้ซาโบไอที่ยังไม่ได้กินผลเมระเมระนะครับ โอเคดี Battle Start เออไปยึดไป เดี๋ยวคราวนี้จะยึดบ้าง นี่ไล่ฟันอย่างเดียว ปาบพอให้ เรลี่ พันมาทำไมแถวนี้ ตบปาบ ฟันเขาให้ อุ้ย นี่ไง นี่ไง นี่ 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 ฟันแหลกฟันแหลก กระเด็นไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รูม เอาหนีเฉย เอาอะไรเนี่ย ไอ้มาโก้ เอาไปนู่น เอาเอ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย มันหนีไปได้ นี่ไงเฮลเทปโป้ เขาเรียกว่าอะไรวะเฮลเทปโป้หรือเฮลเมปโป้ มา รอครับรอ
お前の笑みが長く続くほど予想通りには動けない。
เฮ้ย ฟันแหลกครับฟันแหลกรูม เฮ้ย ไงล่ะ โอ้ยโดนว่ะ เฮ้ยโย่ เอาแล้ว 9 8 7 6 5 4เฮ้ยอะไรอะไรอะไร นี่นี่นี่ โอ้ชนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอไปละ บ๊ายบาย